สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับ นี่เกม Minecraft กับ Minecraft Cave and Cliff กันอีกแล้ว เราทำ quest มาหลาย quest แล้วเหลือแค่ quest เดียวแล้วล่ะ quest ที่เราหัวร้อนมานานใช่ไหมทุกคน ไปเลยทุกคน เยี่ยม เดินทางตามตามนี้ไป เดินทางตามไป ไป ไป จุนจุนจุนจึงจึงเดดาดา quest นี้กลับมาแล้ว นี่คือคือ quest สุดท้ายที่เราจะต้องทำเยี่ยมไปเลยแง่แกลาก่อยเพื่อน สาม copper โอเค ไปเลยทุกคน ปึ๊บ pickaxe คู่ใจ ได้เวลาของ pickaxe คู่ใจเราแล้ว ปึ๊บ อู้เรารอดแฮะ อ้าว ฮะ จังจังตาดังจัง จังจาดาดัง จังจาดังจัง จังจาดาดัง ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปเลยทุกคน มันต้องการสาม copper ไปเลย ขุด หนึ่ง โอเคสามอันพอดีไปเลย แยกเผา แยกเผาแบบ ครบสามอันแล้ว กลับทางนี้ใช่เปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป Learn to village จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อู้อู้เกือบตาย กลับมาแล้วจ้า จึ๊บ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  จึ๊บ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  มาผิดที่ อ้าวกลับมาที่เดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ให้ว่าไงพวก ว่าไง ตึบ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  อ่า บอกว่าเจอแล้วมันก็ให้ไป craft craft ใช่ไหม คือ อ้าว วางไว้ตรงโกบ็อก เย้ Quest complete แล้ว เยี่ยม All case complete. ดืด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  โอ้เล่นจบสักที เยี่ยม อ้าว เออมีอะไรอ่ะ เออ เฮ้ยว่าไงเพื่อน อืมคุย คุย ก็ เฮ้ยว่าไงตัวที่โผล่มาต้นเรื่อง แจ้ง เออมีแค่ปุ่มเดียวให้กด กดเลย เออ เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วไงต่อ เอ้ยจ้ะ ช่วยเสร็จหมดทุกคนละ ไม่เหลืออะไรแล้ว อ้าว จึ๊บ โอ้ยมีตรงนี้ด้วยแฮะ เออคืออะไร เออ เยี่ยมไปเลย ยอดเยี่ยม เออ อืม อ่า เอ่อ แล้วจะได้ขึ้น แล้วฉันได้ออกจากที่นี่เมื่อไหร่ อ้าว นึกว่าฉันจะได้กลับบ้าน อย่ามองเลยนะสิเพื่อน อย่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง เฮ้ย ว่าไง เฮ้ย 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 เฮ้ ถ่ายเลยแล้วกัน เยี่ยมเลย โอเค ขอบคุณนะ ฮ่า ถือว่าดีเลยแหละ เออ อืม อะไรหรือ ชาวฮาว โอเค หรือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลย ใช้ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอะไรให้ดูอีกบ้าง จะบอกว่ามันมีแค่นี้นะ แล้วฉันได้ออกไปจากที่นี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อยู่ข้างบนดีๆได้มาอยู่นี่เฉยเลย เฮ้ย เอ่อ กดได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แบ้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอีกบ้างนะ เปลี่ยนแปลง อืม เควส ใช่ โอ้โห ว้าว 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 โอเค ขอบคุณ มองอย่างเดียวเลย เย่หนี หนีแล้ว ลากก่อย แต่ก่อนมันก็ไม่ได้เขียวแบบนี้นี่ เอ่ม ไปลองเดินไป ทางที่เราเดิน เข้ามาในหมู่บ้านนี้สิ กลับไปละ มืดมาก มีแค่นี้แน่ๆเลย โอเค โอเคแล้วทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครไปดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปิดคลิป ปิดคลิปอย่างสวยงาม เราจะต้องปิดคลิปอย่างสวยงาม คลิปนี้ถือว่าจบแล้ว เราต้องปิดคลิปอย่างสวยงาม อย่า แป๊บหนึ่ง ไหนขอดู สิ อ่า ต้องอันสุดท้าย กลับมาแล้วจ้า ฮะ บาย ปิดคลิปอย่างสวยงาม เยี่ยมไปเลย